ขอต้อนรับเข้าสู่ Shooting Star Concert
สวัสดีครับ ผมนานินะครับ
สวัสดีครับ ผมดิว-จิรวรรตน์นะครับ
สวัสดีครับ ผมวิน-เมธวินครับ
สวัสดีครับไบร์ท-วชิรวิชญ์ครับ
ฉัน คงทำไม่ไหว เธอต้องกลับไปอยู่ในโลกใบนั้นทำทุกทางเพื่อให้เธอเชื่อใจ ว่าฉันไม่ใช่คนแบบเมื่อก่อน ฉันรู้ว่าฉันยังไม่ดีพอใช่ไหมแต่เธอก็ทำให้ฉันอยากเป็นคนที่ดีกว่าเมื่อก่อนฉันไม่ต้องการ เธอกลับไป อยู่ในโลกของตัวเองที่เคว้งคว้างไม่มีใครอยู่ตรงนี้ เธอได้ไหม แค่มีเธอข้างๆกันเท่านั้นที่สำคัญแค่ได้มองตาคู่นั้น อบอุ่นกว่าทุกสายตาสิ่งสุดท้ายแค่ต้องการอยู่ตรงนี้ เธอได้ไหม อยู่ในโลกที่มีเธอ เธอทำให้โลกของฉันมีความหมาย ฉันไม่เคยคิด ว่าการได้ใกล้ชิดกับใครสักคน จะทำให้การมีตัวตนของฉันสำคัญขึ้นมา ฉันไม่ต้องการเธอกลับไป อยู่ในโลกของตัวเองที่เคว้งคว้างไม่มีใครอยู่ตรงนี้ เธอได้ไหม แค่มีเธอข้างๆกันเท่านั้นที่สำคัญแค่ได้มอง ตาคู่นั้น กว่าทุกสายตาสิ่งสุดท้ายแค่ต้องการอยู่ตรงนี้ เธอได้ไหม อยู่ในโลกที่มีเธอเธอทำให้โลกของฉันมีความหมาย อยู่ในโลกที่มีเธอ เธอทำให้โลกของฉันมีความหมาย
อุ้ยจบไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
อ่า
เป็นไงบ้างครับดิว
โอ้โห กินใจอ่ะ เป็น
เออ
ความทรงจำที่ดีในชีวิตเลยนะเนาะ
มันฟูใจใช่ไหมมันแบบมัน
อ่า
ฟู
เติ
ใจมันฟู
มความรู้สึกดีๆให้เรามีพลังกลับไปทำงานต่อ
อืม
ครับ
แบบ
อืมอืมอืม
พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ครับ
อืมครับ
ใช่
เต็มอิ่มไหมคะสำหรับนานี้กับดิวเพราะว่าแบบโหงานแรกอะคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก
เต็มอิ่มมากรู้สึกว่าล้นเกิน
ล้นเลยเนาะ
<laughs>
แบบ มันอิ่มอกอิ่มใจครับมันรู้สึกดีที่เราได้มาเจอทุกคนด้วยแล้วก็
อืม
เก็บความรู้สึกดีๆนี้ไปด้วยกันในวันนี้
เออ
ครับ
อืมครับ
อย่างไบร์ทกับวินล่ะคะ
ครับรู้สึกรักกันมากขึ้นครับตอนนี้
อุ้ย
คอนเน็ก
เพราะผ่านมาด้วยกันเนาะ
เออ
คอนเน็กมาก
คอนหนึ่งมาก
เพราะว่าจริงๆกว่าจะมาถึงแบบ คอนเสิร์ตนี้กว่าที่จะแบบโหมันจบลงอ่ะมันแบบหนัก
ครับ โอ้โหนานมาก
ใช่
อืม
คือถ้าเรามองโปรเจกต์
ใช่
F4 เป็นแบบซีรีส์มาถึงคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็คือพวกเราอยู่ด้วยกันมาก็ร่วมจะ3 ปีแล้ว
ใช่ 3 ปี
3 ปี
นานมากนานมากครับเหมือนแบบ
ใช่ใช่ 3ปี หาอะไรด้วยกันมาเยอะ
อารมณ์ประมาณจบม.ปลายมาด้วยกันครับผม 3 ปี
อืม
อย่างแบบซ้อมหนักมากแล้วเจอแฟนๆให้การตอบรับเยอะขนาดนี้เป็นไงหายเหนื่อยไหมครับ
อืม
หายเหนื่อยครับหายเหนื่อย
หายเหนื่อยครับหายเหนื่อย
หายเหนื่อย
หายเหนื่อย
หายเหนื่อยเลยครับ
หายเหนื่อยเลยครับแล้วจริงๆคือมีแฟนๆชาวต่างชาติมาได้ด้วยครับคืออย่างก่อนหน้านี้อาจจะติดปัญหาเรื่องสถานการณ์ที่แบบว่าไม่ค่อยดีใช่ไหมครับตอนนี้เริ่มเปิดมากขึ้นก็ได้มีโอกาสได้เจอแฟนๆต่างชาติมากขึ้นด้วยครับก็ดีใจครับ
อืม ครับ ครับ
เรียกว่าหายคิดถึงกันเลยทั้งศิลปินและแฟนคลับ
หายคิดถึงเลยครับ
ยังไม่หายครับอยากเจออีกครับ
อ่า
เออสิ
พูด เดี๋ยวนะพูดอย่างนี้แปลว่ามันต้องมี step ต่อไปแล้วแหละ
ก็เดี๋ยวจริงๆเราจะมี LOL ด้วยเป็นงานคอนเสิร์ต Love Out Loud ครับผมก็
เออ
20 สิงหาคมครับผม Impact Arena ครับตอนนี้ก็ยังเปิดขายบัตรอยู่ฝากด้วยครับ
เออเห็นว่าในเมื่อกี้คือ
ใช่ไหมเปิดขายบัตรอยู่ใช่ไหม
บัตรหมด
อ๋อบัตรหมดแล้วขอโทษครับไปเจอกันที่คอนเสิร์ตได้เลยครับผมแต่ว่ายัง
ใครมีบัตรเออ
มีขายบัตรผ่านทาง live stream อยู่ครับผมก็เดี๋ยว
อืม
มาติดตามกันได้ครับ
อย่างในคอนเสิร์ตนี้สิ่งที่จะได้เห็นคือ part เดี่ยวของแต่ละคนที่จะแสดงความเป็นตัวตนอ่ะให้ฝั่งนานี้ก่อนก็ได้ลูก
เราก็เป็นเราเสนอความคิดที่สิ่งที่เราอยากทำให้พี่ๆทีมงานครับแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าทุกคนได้เห็น
อืม
part นี้ของเราทุกคนน่าจะชอบทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยผมก็ตั้งใจมากๆแล้วก็ได้เห็นอีกมุมนึงที่คนไม่เคยเห็นผมร้องเพลงช้าอะไรเงี้ยเพราะปกติคนจะจำภาพว่าผมแบบเป็นสายแรปร้องเพลงเร็วอะไรเงี้ยทุกคนจะไม่เคยเห็นผมว่ามาร้องแบบใน
เออ อ่าครับ
moment ที่แบบลึกซึ้งหน่อยอะไรประมาณนี้ใช่ใช่ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีที่ได้ถ่ายทอดความรู้สึกดีๆให้ทุกคนได้ฟังนะตรงนี้ครับใช่
อ่า ครับผม
เป็นสายละมุนได้
เป็นสายละมุนได้
ได้ได้ได้เลย
ครับผมส่วนดิวนี่น่าจะ
เอาดิว
เอาแล้วพูดแทนผมไปละ
ต้องให้ดิวพูดต้องให้ดิวพูด
อ๋อ
ให้พี่ไบร์ทถามค่ะยังไงคะของดิวยังไงคะ
อืม
เป็นตัวเองไหมครับ
มันเป็น ตัวเองที่ซ่อนอยู่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ายังไง
มันอาจจะซ่อนอยู่ในลึกๆก็คือความจริงคอนเสิร์ตที่ อันคอนเสิร์ตเนี้ยก็คือเราอะเอาความเป็นตัวเอง
อืม
อืม
ลึกๆออกมาหลายๆมุมสวยแล้วเนี่ย
ลึก
หลายๆมุมหลายๆมุมก็จะมีทั้ง มีเริ่มมีการ move ด้วยมีการร้อง
อืมอืมครับ
สื่ออารมณ์ feeling หรือว่าจะเป็น แนวเพลงที่สนุกสนุกแบบร็
อ่า
ๆอืมครับ
อกบ้างอะไรนี้ก็คือได้ลองมาหมดแล้วก็รู้สึกดีมากครับคือความจริงรู้สึกประทับใจพี่ๆทีมงานทุกคนที่เหมือน ทุกคนเขาคอย support ในความคิดเราสไตล์เราอยากจะให้สไตล์ที่เราคิดหรือว่าแนวทางของเพลงที่เราอยากจะโชว์ออกมาเนี่ยให้ออกมาชัด
ครับ
อืม
ที่สุดผมก็เลยอยากรู้สึกขอบคุณทีมงานเบื้องหลังมากกว่า
อืม
ครับ
ก็คือถ้าอยากรู้จักตัวตนที่แท้จริงของดิวก็คือให้ดูโชว์เมื่อกี้เลย
อืม
ใช่ครับ
มามัน
เอ้ยรอเล่น
ให้เขาตอบให้เขาตอบให้ก่อน
อ๋อโทษครับ
อ่ะ น้องวิน
ครับของผมก็จะเป็นมีทั้งเพลงไทยแล้วก็เพลงสากลครับก็เป็นเพลงที่ผมชอบแล้วก็อยากจะนำมาร้องตั้งนานแล้ว แต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ร้องให้ทุกคนได้ฟังครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่รู้สึกว่า ดีใจแล้วก็สนุกกับมันมากครับ แล้วก็ enjoy ที่แฟนๆได้ดูสดๆครับผม
ครับ
ครับ
อ่ะพี่ไบร์ทค่ะ
ครับของผมก็ สนอง need ตัวเองมากๆครับเป็นโชว์ที่รู้สึกเป็นตัวเอง มากที่สุดแล้วตั้งแต่ทำคอนเสิร์ตมาเลยครับ ก็ดีใจที่ทุกคนชอบครับ
อืมอยากบอกอะไรแฟนๆคะเหมือนแบบเขาแบบ ให้การตอบรับเราจนตั้งแต่เริ่มก่อนซีรีส์ on แบบจนมาถึงตรงนี้จน
ครับผมอ่ะ
ก็เอาจริงๆพวกเราทุกคนนะก็น่าจะความรู้สึกเดียวกันที่ถ้าไม่มีกำลังใจจากทุกคนน่ะก็พวกเราก็คงแบบ ไม่มีแรงก้าวที่จะมาทำตรงนี้ให้เต็มที่ให้แบบอะไรขนาดนี้ใช่ครับ ก็อยากขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆเพราะพวกเราก็ได้รับความรู้สึกดีจากทุกคนแล้ว พวกผมเองก็อยากให้ความรู้สึกดีๆกับแฟนๆเช่นกัน
ครับ
อย่างแฟนๆเขาอาจจะแบบเฮ้ยพอจบคอนเสิร์ตนี้จะได้เห็นสี่หนุ่มรวมตัวกันอีกไหมคะ
โอเห็นแน่นอนครับ แน่นอนครับ เรา มี plan แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ประกาศออกมาเดี๋ยวยังไงฝากติดตามได้ทางทุกช่องทางของ GMMTV ได้เลยครับ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ